สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอ่ะพามาพามาสวนสับปะรดนะคะ นี่สับปะรดไปตรงนี้
อืม หักเลยเนี่ย
แบงค์หนึ่งเออปักมือหาปักเสื้อเจ็บอ่ะพ่อ <laughs> ปักเสื้อ เดี๋ยวกลับไปเอาอะไรมาใส่ก่อนนะพ่อ เอ๊ะแล้วมาทำไม อ๋อเอามาขาย ได้ แล้วมาทำไมเออปักมือสั้น
เอาเนี่ย
เดี๋ยวจะปีน
เนี่ย
ไม่จะปีนเอา
หัวเดี๋ยวก็ตก
ไม่ตก หนู หนูเป็นคนไม่อันนั้นหรอกเป็นคนไม่โกรธเอะเอะเอะ
เดี๋ยวงามจะหักนะ
แป๊บนึง
ลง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  อืม นั่นฟังฟัง
ไม่ใส่ข้างนี้ ได้อยู่ แต่ข้างนี้เพิ่งได้ใส่อันเดียว นี่ค่ะมะม่วง เดี๋ยวไปเลยเหรอ กินเลยเหรอ
เอออยากก็เด็ดนะ
อุ้ย มีแต่อันลูก หนูเลือกไม่ถูกอะ ถ้างั้นเอาลูกนี้ พรุ่งนี้จะได้พี่เค้กกิน หรือว่าเอาลูกอันนี้ดีกว่า ใหญ่ดี กินด้วยกันกับพี่เค้ก อ๋อย่าง <laughs>
หย่อนหัวมันลง